โปรเจกต์ The Way เริ่มต้นจากอะไรคะ
จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ครับ
เอ่อจุดเริ่มต้นโปรเจกต์ของ The Way ก็คือมาจากความคิดที่อยากจะมอบโอกาสที่มากกว่า
ค่ะ
จากที่เขาเราเคยเห็นในการประกวดคอนเทนต์ทั่วไปที่เราเห็นว่าการประกวด contest ทั้งหลายเนี่ยเป็นแค่การประกวดนะครับ เราเลยคิดว่าถ้าเราลองทำแคมป์ทำเรื่องการให้ความรู้ให้แนวทางแนะแนวเขาแล้วมาดูเขาอีกทีหนึ่งว่ามันจะดีขึ้นไหมแทนที่จะรอเขาประกวดจนเสร็จแล้วก็ค่อยไปว่ากันนะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ต้องใช้เงินมาก แล้วก็ต้องใช้การตกตะกอนเยอะ เราก็เลยใช้เวลารวบรวมความคิดแล้วก็ทีมงานหลายอย่าง กว่าจะได้เป็นวันนี้ก็ใช้เวลาหลายปีมากพอสมควรครับ
สำหรับวันนี้ก็เปิดตัวน้องๆ สามสิบสอง วงที่คัดกันมา คัดเลือกกันมาแบบเข้มข้นเลยใช่ไหมคะพี่มิกเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ จริงๆก็คือเราได้มีการเชิญแล้วก็ประกาศออกไปมีหก หกร้อยกว่าโรงเรียนที่ที่ประสานเข้ามาแต่คลิปแรกที่ผ่านการคัดกรองเนี่ยคือประมาณร้อยกว่าคลิปนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาร้อยกว่าคลิปนั้นนะมาคัดกรองอีกทีจนกระทั่งเหลือ ทีแรกเราคิดจะคัดกรองแค่สามสิบแต่พี่ๆหลายคนบอกว่ามันมีอีกสองวงที่อยู่ในข่ายที่คิดว่าควรจะอารมณ์รวยได้ว่าเข้ามาได้ในที่สุดก็กลายเป็นสามสิบสองวงครับ
เกณฑ์สำคัญในการคัดเลือกเหลือ สามสิบสองวงคืออะไรอะคะ
จริงๆแล้วเราเราเป็นเป็นเวทีที่มุ่งเน้นที่จะค้นหามืออาชีพ เรียกว่าคนที่เป็นมีความเป็นอาร์ติสต์มากกว่าคนที่เล่นเก่งจัดๆหรือคนที่แบบว่าจะเรียกว่าอะไรสายวิชาการ นั้นแปลว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรามองหาคือตัวตนความเป็นคนศิลปิน ความเป็นเอกลักษณ์นะฮะแล้วก็คิดว่าเขามีความสามารถพอที่จะสร้างผลงานเองได้นะครับ ไม่มากก็น้อยในอนาคตครับ
อย่างความสามารถของน้องๆเอง พอได้เห็นแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็คิดว่าทุกคนที่ที่มองมองดูคลิปในวันนั้นไม่ว่าจะเป็นแพทนะหรือว่าโอเนี่ยน่าจะช่วยพูดได้หรือว่าครูคุณคุณโอเขาไม่ให้เรียกครูนะ โอน่าจะพูดได้หรือพี่โอมพี่จ๋ายอะไรก็พอที่จะเล่าได้ถึงความรู้สึกนี้ แต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเด็กทุกวันนี้เนี่ยน้องทุกวันนี้เก่งขึ้นนะครับ เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างสุดท้ายที่เมื่อกี้เราเห็นนะคือเด็กแค่ป หก นะครับป
ค่ะ
หก ทำได้ขนาดนี้ผมว่าถ้าเขาโตขึ้นน่าจะแน่นกว่านี้มากครับ
และถามการรายงานทางสังคมค่ะ เป็นยังไงบ้าง คะกับการคัดเลือกเข้มข้นมากจริงๆ ยากไหมครับพี่
ผมว่าสิ่งที่ยากครับคืออิทธิพลที่เอ่อ นักดนตรีรุ่นก่อนมีต่อเด็กรุ่นใหม่ด้วย ส่วนหนึ่งคือเราอย่างที่พี่นิกพูดนะครับ เราพยายามจะเฟ้นหาบุคคลที่มีความเป็นตัวตน ถ้าเกิดเราจะประกอบอาชีพเป็นศิลปินอาชีพ เราคงไม่ต้องการศิลปินที่มีลักษณะใกล้เคียงกับที่มีอยู่มาก่อน เพราะงั้นการที่จะ ให้ความรู้กับเด็ก เราต้องระมัดระวังอิทธิพลที่เรามีต่อเด็กด้วย เพราะบางครั้งเด็กก็จะไม่ได้ย่อยสลายสิ่งที่เราแนะนำออกไปได้ดีนัก เพราะงั้นจริงๆการที่เราต้องมาค่อยๆ มองว่าเด็กคนนั้น แต่เด็กแต่ละคนมีขีดความสามารถ ในการรับรู้อะครับความรู้ต่างๆ แตกต่างกันไป ไม่ได้บอกว่าเก่งหรือไม่เก่งไม่เท่ากัน แต่ว่าจุดสารตั้งต้นของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน และการจะพาเด็กถึงจุดหมายเดียวๆกันนั้นบางทีแต่ละคนจึงต้องใช้วิธีที่เป็นปัจเจกออกจากกันเช่นเดียวกัน เพราะงั้นอะไรก็ตามที่ทำกับเด็กถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วเราต้องให้ความสำคัญกับคุณภาพการศึกษาของเด็กมากๆ ก็ถือว่าเขาเป็น generation ถัดไปด้วยครับเอาตรงนี้ความยากมันไม่อยู่ที่เด็กอย่างเดียวมันอยู่ที่เราด้วยที่ไม่อยากจะกลายเป็นผู้ที่ครอบงำเด็กว่าควรจะมีชุดความคิดอย่างไร คุณจะเป็นอย่างไร แต่เด็กควรจะเป็นคนที่ได้รับข้อมูลแล้วได้สังเคราะห์ด้วยตัวเองว่าควรจะเลือกอะไรให้ตัวเองในที่สุดครับ
พี่โอล่ะคะ เป็น camp master ค่ะ พี่โอเป็น camp master ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เอ่อน้องๆก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก่งขึ้นเรื่อยๆ จากที่พี่ทำสิ่งนี้มาตลอด ยี่สิบ ปีต่อเนื่อง ทุกๆ ปีก็มีเขาเรียกว่า มีน้องที่อายุน้อยลงแต่เก่งขึ้น แล้วก็มีความหลากหลายของแนวดนตรี ความหลากหลายของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะบุคลิกภาพ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีว่าเราจะได้วงรุ่นใหม่ที่แตกต่าง มากมายครับ
สามสิบสองวงในมือตอนนี้ของเราคือมีความหลากหลายอยู่แล้วเนอะ
ใช่ครับ
แล้วก็น้องๆที่ผ่านเข้ารอบก็จะได้เป็นศิลปินด้วยแบบ
ก็แปดวงครับ
อย่างพี่แพทล่ะคะ
ค่ะ
มีน้องๆที่เป็นผู้หญิงหลายวงเลยเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะในฐานะพี่แพทเอง
ค่ะ ก็อ่าถ้าว่ากันตามตรงเนาะ industry นี้มันเป็น industry ที่เป็น male male dominated ประมาณหนึ่งหมายถึงว่าเอ่อศิลปินผู้ชายอาจจะมีเยอะกว่า
ประเทียงประท้วงประท้วง
ประท้วงเหรอ พี่ไปนับเปอร์เซ็นต์เอาแต่ว่าที่อยากจะพูดก็คือจริงๆเราต้องก้าวข้ามเรื่องนี้ให้ได้
ครับ
หมายถึงว่าจริงๆสุดท้ายแล้วมันไม่มีเพศมันไม่มีเรื่องแบบว่า อย่าไปคิดว่าเราเป็นผู้หญิงหรือเราเป็นผู้ชายแล้วแบบแล้วเราจะทำไม่ได้จริงๆมันไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าจริงๆดนตรีมันเป็นศิลปะอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆรู้สึกว่าแบบเหมือนหนูจะสู้เขาได้ไหมผู้หญิงอะไรเงี้ยคือเราอันดับแรกคือเราตัวเราเองนั่นแหละที่จะต้องก้าวข้ามคำว่าผู้หญิงหรือผู้ชายไปได้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่า message ของน้องสิ่งที่น้องอยากจะพูด หรือวงอยากจะสื่ออะมันตรงใจกับกับคนน่ะ นั่นคือสิ่งที่คนเขารอ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรเงี้ย
โอ้ล่ะ
โอ้บ้าง
ความแตกต่างของศิลปินจากน้องๆในยุคนี้กับกับกับยุคของพวกเราเองอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างครับพี่
เขาเขาเก่งแล้วเขากล้ากว่าในยุคของเรามาก รู้สึกว่าในเรื่องทั้งเรื่อง skill แล้วก็เรื่องการเป็นบุคลิกตัวตนของตัวเองอะรู้สึกว่าทุกคนมี มาได้เร็วมาก แล้วก็ดีใจนะผมว่าวันข้างหน้าเราจะมีน้องๆเหล่านี้ขึ้นมาเป็นศิลปินที่มีคุณภาพทำให้วงการมันน่าตื่นเต้นขึ้นอีกมีสีสันมากขึ้น
อืมพี่จ๋าล่ะคะ วันนี้น้องๆวันอนาคตน้องๆอาจจะกลายเป็นไอดอลของ คนอื่นๆด้วยน้องต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองในด้านไหนเป็นสิ่งสำคัญนะครับพี่จ๋า
ก็หลักๆผมว่า ก็พูดสั้นๆก็คือความเป็นตัวเองนะแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ตัวเองทำซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองและสิ่งที่ตัวเองอยากจะสื่อสารอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ผมว่าเล่นดนตรีด้วยด้วยด้วย attitude ที่ดีและมีความสุขมันก็จะนำพาเราไปสู่สิ่งสิ่งที่ดีเองอะไรเงี้ย
อืม โอเคให้พี่บินฝากแล้วกันค่ะ ให้กำลังใจน้องๆสามสิบสองทีมแล้วก็รวมถึงน้องๆที่อาจจะไม่ได้ผ่านเข้าคัดเลือกในตอนนี้ด้วยอยากให้กำลังใจเขาด้วยค่ะ
จริงๆแล้วนักร้องน้องๆทุกวงที่ผ่านเข้ามาในรอบ สามสิบสอง ทีม ถ้าโดยภาษาพี่โอก็คือว่าน้อง qualify แล้วนะครับ เหมือนเราคัดคัดเข้าโรงเรียนของเราแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าการคัดขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นมันก็ต้องการการ qualify ที่มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แต่ถามว่าโดย standard แล้วเนี่ยน้องมาถึงจุดที่ที่อยู่ใน track แล้ว on on the track แล้วเนี่ยถ้าเขายัง keep on going ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ลดละความตั้งใจความพยายามในเป้าหมายพี่ว่ายังไงก็ต้องได้รับความสำเร็จนั้นแน่นอนไม่ว่ามากหรือน้อย อันนี้แล้วแต่แล้วก็ขึ้นอยู่กับ กับการ ไกด์ของเขาด้วย guideline ของเขาไม่ว่าจะเป็นพวกเราเอง guideliner จากพวกเราเองหรือจากคนใกล้ชิดที่เขาไปเจอนะครับ ก็ทุกๆอย่างก็เป็นเรื่องของอนาคตครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ